เฮ้ยโอนเอ็นมาแล้วนี่ นัดกันใส่ชุด Squid game มาไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันไม่มีตังค์ซื้อชุด Squid game นี่นะ
ไม่มีตังค์แล้วสัญญากันทำไมอ่ะว่าจะใส่ชุด Squid game น่ะ
นี่โอ้โห
ร้องไห้ทำไมน่ะโอ๊ตเอ็น
ก็พวกนายไม่ให้ฉันเล่นหมากเก็บด้วยนี่
จะเล่นได้ยังไงนายน่ะไม่มีชุดเลยในซีรีส์มันต้องมีชุดถึงจะได้เล่น
แหม นี่นายก็มีชุด Squid game เหมือนกันเหรอเนี่ย
ก็ต้องใส่เหมือนกันสิก็พวกเราอ่ะนัดกันไว้ว่าต้องใส่ชุดไงก็ช่วงนี้ Squid game ซีซั่น2อ่ะกำลังมาแรงฉันเลยต้องใส่มาไหนอ้นเอ็นว่าจะมาเนี่ยนัดกันไว้อ่ะว่าจะใส่ชุด Squid game เนี่ยจะได้เท่ๆด้วยกันน่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยโอนเอ็นมาแล้วนี่ แหม นี่นายใส่ชุดอะไรมานี่โอเน่นนี่เรานัดกันใส่ชุด Squid game มาไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันไม่มีตังค์ซื้อชุด Squid game นี่นะปอเป็กน็อตหน่อย
ไม่มีตังค์แล้วสัญญากันทำไมอ่ะว่าจะใส่ชุด Squid game น่ะ
ก็ฉันไม่มีจริงๆนี่
เอาไม่มีก็นั่งนั่ง เฮ้ยหิวจังเลยเว้ยแกะขนมกินดีกว่า เอ้ยอดเอ็นแกะให้หน่อยสิ
มา ฉันขอกินคำหนึ่งนะ
เฮ้ย ใครบอกจะให้แกกิน อ่ะนั่นไหนมากินด้วยกัน
พวกนายให้ฉันกินด้วยสิเพื่อน
ไม่มีชุด Squid game ใส่นะ ยังจะมาเรียกพวกเราว่าเพื่อนอีกเหรอ นี่เพื่อนกันน่ะมันต้องแบบนี้มา ต่อไปอ่ะพวกเรามาเล่นหมากเก็บ Squid game กัน
เฮ้ยเหมือนในซีรีส์เลย
โอ้โหสนุกจังเลยเว้ย โอ้โหสนุกจังเลยเว้ย
นายเก่งจังเลยปอเป็ก มาทีฉันบ้าง นี่ นี่
โอ้โห นายก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงแล้ว โอ้โห
ร้องไห้ทำไมน่ะโอ๊ตเอ็น
ก็พวกนายไม่ให้ฉันเล่นหมากเก็บด้วยนี่
จะเล่นได้ยังไงนายน่ะไม่มีชุดเลยในซีรีส์มันต้องมีชุดถึงจะได้เล่น
เฮ้ยพวกเธอ เฮ้ยทำอะไรน่ะ
เฮ้ยครูพิยุทธ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยห้าวหาญบิวตี้
ก็เพื่อนสองคนเนี้ยเขาไม่ให้ผมเล่นด้วยครับเพียงเพราะผมไม่มีชุด Squid game ใส่
อย่างนั้นเลยลูก เด็กชายชัดเจนแจ่มแจ้ง เด็กชายขจรเขียวขจี เธอสองคนเนี่ยใจร้ายกับเพื่อนมากเลยนะเพียงเพราะเขาไม่มีชุด Squid game เธอก็ไม่ให้เขาเล่นด้วยแล้วเหรอพวกเธอมาเล่นที่โรงเรียนเนี่ยยังจะมาทะเลาะกันกับเพื่อนอีกนะขนาดเป็นวันหยุดเนี่ยห้าวหาญบิวตี้เดี๋ยวครูจะซื้อชุด Squid game ให้ก็แล้วกัน แล้วเธอสองคน ก็ต้องเล่นกับเขาด้วยนะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ เบอร์456เนี่ยเป็นพระเอกนะปอเป็ก
โอ้
พวกนายฉันขอเล่นด้วยสิฉันมีเชกีที่อยู่ใน Squid game ด้วยเล่นกับฉันหน่อยสิ
ได้เลยอ้นเอ็นเพื่อนรัก
เอานะเอานะพี่
โอ้ครูพิยุทธไม่เอาเลยอะ
เออ
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ของพวกเจ้า เท่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุ30คิดว่าเฮาอายุ30